สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ มาดูช่างแท่งเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น Wave 110ตัวเก่านะครับ
อันนี้พี่หนิงเอาให้มาทำไม
เราไม่ทำอะไร
นะคะ
ใส่ลูกปืน ต้องเชื่อมแล้วก็เอาบ่าออกก่อน
ร้อนหน่อย เห็นที่ปากแหลมไหม เอาที่ปากแหลมมาหน่อย
ทีมปากแหลม
หมดแล้ว
ทำไมยังร้อนอ่ะ
ร้อนที่มาจากไหนมันน่าจะกินเหมือนกัน
โซ่ยานนะ คันนี้แค่เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนผ้าเบรก สองอย่าง ไม่ล้มหรอก
งานงานมันละเอียดเลยเนาะ
ยกกลิ้ง เนี่ย แข็งหมดอะ โซ่ตายอะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเรามาจัดของแท้นะครับ ไปจัดไป เดินหาได้นะ ทำการใส่โซ่ใหม่นะครับเข้าไปครับ เดี๋ยวผมต้องช่วยจับแล้วครับ คลิปนี้เสียงลมจะแรงครับ
ถ้าทิ้งไว้นานเป็นอะไร
ไหน
โซ่
ทิ้งไว้นาน มันก็ดังอย่างนี้
มันจะมีผลกับเครื่องอะไร
ถ้าหย่อนมากๆ
ก็หย่อนบางทีแบบเราขับไปผิดมาร์กเลย
อ๋อ
เวลาเรา
กระดูก ใส่จานไฟ
รั่วรอยทดสอบ ปะไว้
ตรงยัง ขนาดแปลงเป็นสะพานแล้วแสดงว่าโซ่นี่หย่อนมากนะเนี่ย บอกไฟฟ้า แบตหมดหรือเปล่า
พวกแทงเหรอ
ขันมาฟังนี่
ดูแล้วผมทำให้มันตัด
ไม่ใช่เอิญยิงบล็อกลงมานี่
ยิงบล็อกลมเหมือนกันตาวเลย ประมาณ
อันตราย
ตาว สองเพชรรู้เรื่อง
ดีแล้วเป็นรถเรารถลูกค้า เกียร์ เดี๋ยวรอช่างแท่งไป เกียร์ของนะครับ ตัวนี้จะประกอบจานไฟครับ แม่เหล็ก บางคนก็เรียกแม่เหล็กบางคนก็เรียกจานไฟ
กลัวไหม
เรียกหลายๆอย่าง ดูมาร์ก
อะไรกับ
ได้ยัง ออกฝาครอบแล้วครับ เทน่า
เทน่ามีโอ เทน่ามีโอ
เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ใส่โซ่ราวลิ้น เสียงเงียบเกริบครับ คลิปนี้ฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับเพื่อตามคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ